วัสดีครับ วันนี้มา ชมเบาะกันนะครับ เป็นเบาะ Bride Japan นะครับ วันนี้มาให้ดูกันถึง3แบบนะครับ ไม่ได้3แบบดีกว่า 3 ตัวแล้วกันครับ ก็เป็น Bride ขาตั้ง Bride จักรพรรดินะครับ เป็นตัว ที่ผมเคยรีวิวไป หลายรอบแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาตั้งมาโยก ตัวนี้จะเป็นขาแบบที่สั่งพิเศษสั่งผลิตเฉพาะเลยนะครับ เป็นไม้ของญี่ปุ่นเลย ค่อนข้างจะสวยงามเลย นี่ครับ มาให้ดูกันก็ เหมือนเปิดกลุ่แล้วกันครับ เรียกว่าเปิดกลุ่ให้ชมกันแล้วกัน ให้ดูกันว่าเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยนะครับ มันเป็นไม้โยกก็คือเราซื้อขามา1อันเราก็ซื้อเบาะมา1ตัว แล้วก็มา ยึดได้เลยนะครับ ก็ ที่แนะนำก็จะเป็น Bride Stream หรือใครอยากใส่รุ่นที่มีแขนนี่ครับ ก็สั่งรุ่นที่มีแขนได้ ก็จะนั่งสบายมากขึ้น หรือเราอยากได้เป็น Euroser 2 แบบคู่หลังนะครับ ที่มีหู belt อย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัว Stream นะครับ ตัว Stream เนี่ยจะนั่งสบายมากกว่า แล้วก็สามารถเอนนอนได้เลยนะครับ ตัวม้าขาโยกเนี่ยครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบของแนวญี่ปุ่นนะครับ เอาไปตั้งใน garage หรือในบ้านอะไรเงี้ยได้นะครับ สวยๆ คือเนื้องานเขาดีมากนะครับ แล้วก็เกิดอยากจะใส่รถเนี่ยแล้วก็ถอดเบาะไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใส่รถอยากนั่งที่บ้านมากกว่าเนี่ยก็ทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งปกติมันจะเป็นขาออฟฟิศนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาไม้ คืองานเขาค่อนข้างจะเป็น งานแบบพรีเมียมเลยก็คือเป็นงานแบบ handmade ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ขาตัวเนี้ยครับ ต่อไปก็ไม่มีผลิตแล้วนะครับ เลิกผลิตแล้ว ควรซื้อเก็บเอาไว้นี่ผมก็เก็บเอาไว้ หลายอันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังสั่งได้อยู่แต่รอนานนิดนึง ตัวนี้ครับ ขาตัวนี้ ราคาละครับ ราคาขาตัวนี้อยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับ ตัวเบาะก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทเหมือนกันตัวหนึ่งของใหม่ ลองดูครับ ผมว่ามันนั่งดีมากเลยครับ ขาตัวนี้